ก็ สวัสดียามเย็นทุกคนด้วยครับ ไม่รู้จะได้ตัวเปล่านะ ถ้าได้ก็ดีใจด้วย ถ้าไม่ได้ก็หัวควยเกิน <laughs> ผมมันนะหัวควยเกิน โอ้โหโอ้ แหม มาแล้ว งัดลอยงัดลอยทุกคนแป๊บหนึ่งครับดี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  ไอ้ยันหลุดเลยงัดลอยครับแป๊บหนึ่งนะ ก็ ตัวเล็กตัวน้อยนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย ดูปลากระเหยื่อเลย อันนี้ปลาดูตัวเหยื่อดูหัวปลากระเหยื่อ เดี๋ยววะนี่ นี่นี่ วัดปุ๊บขึ้นเด้งขึ้นมาเลย ก็ กบยางBDครับสีดำวันนี้ เป็นใบพัดเดียวใบหลิวนะใบหลิวเดียวนี่เลือกหอยเชลล์ สีดำครับ ตัวเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้ได้ปลา เอาหัวไปโดนอะไรมาเนี่ยปลาตัวนี้ นี่ ดูตัว ก็ตัวน้อยนะ นี่ครับดูถ้ามันกัด ดูปลากับปลา <laughs> ก็ แบบล้มเลย เป่าไปด้วยครับ ใช้ปลาเค็ม กบยางBD น้ำหนักดีตีไกลครับ ระวังขาดขาปากนะจ๊ะแต่ไม่ค่อยขาดหรอกจริงๆตัวเดียวนี่ใช้ยาว ติดกล้องไว้ ไม่พลาดครับ ได้แน่นอนปลาเค็มตัวเล็กตัวน้อยได้หมดอ่ะ เข้าบ้านแม่ไม่ด่านะวัยรุ่นนะ ก็ฟังไว้ด้วยนี่ผลงานวันนี้ ยามเย็น ตีแขนหลุดและได้ตัวแค่นี้ก็ ให้มันไปโตฟัง วิธีปล่อยปลาที่ถูกต้อง ไม่มีกบว่ะ ได้ยินเสียงกบว่ะ เอากบซะมั่ง นะ ไปครับ ฝากไว้ด้วย ค่ายBDค่ายใหม่ ก็ กบยาง ตอนนี้ก็กำลังทำหลายอย่างนะ แต่ผมก็ หลายอย่างพอลูกก็ใช้อยู่กบยางเนี่ยใบหลิวเนี่ย นี่ครับ แน่ยาเยอ ติดดีครับตีขึ้นฝั่งแล้วลากลงมานะ ถ้ามีกิ่งไม้ติดกิ่งไม้แน่นอน นะ <laughs> หยอกเล่นนะหยอกเล่นฟังไว้ด้วยครับกบยางBDน้ำหนักดีตีไกล ระวังคายครับปากนะจ๊ะ